สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่องไฟฉุกเฉิน รถ Honda Accord G6 ตัวงูเห่านะครับสำหรับหน้าตาของตัวไฟฉุกเฉิน Accord G6 งูเห่าก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 รุ่น ก็คือตัวนี้ฝั่งซ้ายมือรุ่นก่อน Minor Change และฝั่งขวามือตัวนี้ก็คือตัว Minor Change นะครับ ตัวไฟฉุกเฉินตัวนี้จะใส่ที่ด้านข้างของนาฬิกาตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าจะเปลี่ยนตัวไฟฉุกเฉินก็คือต้องเปลี่ยนกรอบนาฬิกาตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะตัว Minor และก่อน Minor จะใส่กันไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับสำหรับสายไฟของตัวไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวก่อน Minor และ Minor สายไฟตำแหน่ง pin ปลั๊กจะไม่ตรงกันนะครับ ในกรณีที่เรานำไฟฉุกเฉินของตัว Minor มาแปลงใส่นะครับ ถ้ารถของเราเป็นตัวก่อน Minor จะต้องทำการเปลี่ยนสลับตัวปลั๊กตัวนี้ใหม่นะครับ ปลั๊กตัวนี้จะเป็นของตัวก่อน Minor นะครับ ผมจะให้ดูปลั๊กของตัว Minor นะครับ ปลั๊กจะมีจำนวนเท่ากัน และสีของปลั๊กก็คือเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ตำแหน่งจะไม่ตรงกันนะครับ ในกรณีที่เราจะแปลงไฟฉุกเฉินนะครับ จะต้องเปลี่ยนตัวปลั๊กนี้ด้วยนะครับ ส่วนปลั๊กของนาฬิกาตัวนี้ก็คือสามารถเสียบได้เลยนะครับ จะต่างกันที่ตัวปลั๊กของไฟฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสลับสายไฟปลั๊กใหม่นะครับ หลังจากถอดพินออกมาจากปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการ ใส่ปลั๊กใหม่ ให้เหมือนกับตัว ปลั๊กของ ตัวไมเนอร์นะครับ ก็ ให้ไล่ตามสี แบบนี้นะครับ อันนี้ตัวปลั๊กเดิมที่เรา ถอดตัว pin ออกมานะครับ จำนวน pin ก็จะมี เท่ากันกับ ตัวปลั๊กไมเนอร์ สีก็เหมือนกันนะครับ ไล่ตามสีเลยนะครับ เมื่อ เสียบ pin เข้าไปในปลั๊กเรียบร้อย และไล่สาย ให้เหมือนกับตัวไมเนอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ ประกอบ ใส่ไฟฉุกเฉินและตัว นาฬิกา กลับไป ตำแหน่งเดิมนะครับ และลองทำการ test ดูนะครับ หลังจาก ประกอบ ตัว นาฬิกาและไฟฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองทำการ test ดูนะครับ ไฟฉุกเฉินใช้ได้นะครับ ลองเปิดไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ก็ติดนะครับ แสดงว่าที่ต่อมานี้ ถูกต้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ